อู้ มีโต มีโตพี่น้อง หลังนี้มีโต อู้ อู้
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ก็มาใส่เบ็ดนะครับพี่น้อง นี่มาสามคนนะครับผม กับบ่าวสิทธิ์แล้วก็สดเนาะครับเนาะ นี่บ่าวแจมเตรียมเบ็ดมาทั้งเบิด 30 หลังครับผมพี่น้อง นะครับ มาลงหมายนี่ครับผม เป็นหมายข้างทางนะครับผมพี่น้อง ทางใหญ่เนาะ ก็เอาเขียดครับผมพี่น้อง เขียดที่เหลือจาก EP พุ้นเนาะ ก็เอามาเกาะนำครับผม ก็เขียดบ่พอนะครับผม บ่าวแจมก็เลยเอาขี้กระเดือนมาเสริมครับผมพี่น้อง วันนี้ก็มาปักเบ็ด 30 หลังนะครับผม ก็มารอลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง ว่าสิมีปลาบ่ครับผม หมายนี่ก็บ่ทันได้มาปักพอเทื่อเนาะ ก็มาลองปักเบิ่งนะครับ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมพี่น้อง ก็เป็นวันพระเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าปลาสิกินเบ็ดบ่ครับผม ก็รอมาลุ้นนำกันครับผม ไปครับพี่น้องครับ นี่ก็สิขออนุญาตปักเบ็ด จั่งสิเกาะเหยื่อทีหลังเนาะครับเนาะ ไปครับ เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ บ่าวแจมอาจสิบ่ได้ถ่ายเนาะครับเนาะ ตอนสิเกาะเหยื่อนะครับผม ก็มารอลุ้นกันเวลายามนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับผม เพราะว่าฝนตกมาแฮงเนาะ ก็บ่สามารถถ่ายได้นะครับผมพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ เวลายามพี่น้อง อันนี้ก็สิใส่อยู่นี่ครับผม หลังโรงสีนะครับผมพี่น้อง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานเนาะ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับผม เป็นทางใหญ่นะครับผมพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันเวลายามเทื่อเดียวนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวแจมก็จะขอเก็บกล้องหลบฝนก่อนครับผม เดี๋ยวกล้องสิเปียกนะครับ ไปครับผมพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดของเฮาแล้วเนาะ นะครับ ก็พากันแยกย้ายไป ครับผม เอาสิทธิ์นะครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับผมพี่น้อง อ่ะ ครับผมพี่น้อง หลังแรกเหยื่อเหลือครับผม ไปครับ หลังที่สองว่าจั่งใด หลังที่สองก็เหยื่อเหลือครับผม ตอนนี้ฝนก็ยังรินเนาะครับพี่น้อง แต่รินบ่แฮงครับผม รินมาเรื่อยๆ อุ้ย หลังนี้มีอาการ อู้ มีโต มีโตพี่น้อง หลังนี้มีโต อู้ อู้
โอ้ บักหนวด บักหนวด โอ้ บักหนวดใหญ่ครับผม จัดมาหนึ่งแต้มครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับผมนี่ แต้มแรกแหกหมานครับผมพี่น้อง บักหนวด เก็บครับ เอาครับผมพี่น้อง เกาะเหยื่อเรียบร้อยครับผม เกาะเขียดเลยครับผมพี่น้อง หลังตึกปลาดุกเนาะ นี่ครับผม ไป หลังนี้ว่าจังใด โอ้ เหยื่อเหลือครับผม ไปพี่น้อง หลังนี้ก็เหยื่อเหลือ อู้ หลังหนามีโตครับพี่น้อง ดึงวูบวูบเว้ย เอา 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 อู้ ถืกปลาหมอ ถืกปลาเข็ง แต้มที่สองพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับผม ถืกปลาเข็ง ใส่สวยอยู่ อ่ะ กินลึกพร้อม เก็บครับ เอาครับ แต้มที่สองก็เก็บเรียบร้อยครับผม เกาะเขียดเลยครับ ไปพี่น้อง หลังต่อไป หลังนี้มีอาการอยู่เนี่ย ดึงอยู่ครับ อ้าว ติดๆ เลยครับผมพี่น้อง ใกล้ๆ ครับ ถืกปลาเข็งอีกแล้ว แต้มที่สองครับผม โอ้ย โอ้ ผิด แต้มที่สามครับ ปลาเข็ง เก็บครับ โอ้ ครับผมพี่น้อง หลังนี้ตีครับผม เหยื่อเขียด นี่ครับ หลุดครับผม น่าเสียดายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเกาะเขียดก่อนครับผม เอาครับ เรียบร้อยครับผม หลังต่อไปเลยครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้คือลอยขึ้นต้นไม้ ห่วย คือเป็นอย่างนี้ <laughs> ลอยขึ้นต้นไม้เลยครับผม ปลาตีว่ามันลอยขึ้นไปเลย สงสัยจะเป็นปลาน้อยนะครับผม ไปครับผม หลังต่อไป หลังนี้เหยื่อเหลือคือเก่า ไปครับ มาครับผม พี่น้อง หลังนี้ถืกปลาเข็งอีกแล้วครับผม นี่ครับผม แต้มที่สี่ครับผมพี่น้อง แต้มสี่ ปลาเข็งครับผม โอ้ ตอนนี้ปลาเข็งหลาย อ่ะ เก็บครับผมพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเบ็ดสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ก็มาติดตีนสะพานเลยครับ ครับ หลังนี้ หลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ เหยื่อเหลือครับผม นะครับผม แต้มของเราสำหรับคืนนี้ครับผม ได้มาสี่แต้มเนาะ ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับผม ได้ปลาเข็งมาสาม คืนนี้ได้มาสี่ครับผมพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามกลางคืนเนาะครับเนาะ อยู่สะพานนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ เอาครับผม สำหรับคืนนี้ก็สิยามรอบเดียวครับ จะมาพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้านะครับเนาะ เวลากู้ครับผม ก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง ครับ สำหรับคืนนี้ก็สิขอลา ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนอนหลับฝันดีครับผม จะมาพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ ไปครับผม เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาไปกู้เบ็ดแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็รอทีมงานอยู่ครับผม ก็บ่ทันได้ออกไปนะครับ นะครับ เดือนแจ้งนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าช่วงตี 5 ครับผมพี่น้อง ครับผม จะมาพ้อกันอยู่หมายเนาะครับเนาะ เอาละครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอาครับ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม เวลากู้เนาะครับเนาะ ไปครับ หลังแรกของเราเป็นยังไงครับผม หลังแรก ติ้งติ้ง โอ้ หลังแตก หลังแรกมีแต้มอยู่ครับผม เอ้ย หลังแรก ตึกปลาเข็งครับ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง ปลาเข็ง เอาครับ เก็บครับผม ครับ หลังแรก หนึ่งแต้มครับผม มาหลังที่สองครับผมพี่น้อง หลังที่สอง หลังที่สองก็มีแต้มครับผม ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งครับผม ครับ หลังสองหลังแรกถือปลาเข็งทั้งสองเลยครับผม แต้มที่สองพี่น้อง เก็บครับ ตัวนี้ค่อนข้างกินลึกเลย ครับ รถไฟครับผม ไอ้ตี 5นะครับ รถไฟตี 5นะครับผม มาหลังที่สามพี่น้อง หลังที่สามเหยื่อหลอนครับผม เอาหลังสี่เลยครับ หลังที่สี่ว่าจังได โอ้หลังที่สี่ เขียดยังอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยว ยามไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่าวแจมเห็นแต่เขียด ว่าแต่บ่ติดปลานะครับ จะติดปลาอยู่ครับนี่ เห็นแต่เขียดว่าแต่บ่ติดปลา โอ้มาแล้วครับผม แต้มที่สาม ปลาค่อครับผม ตัวงามอยู่ ใส่สวยครับผม อ่ะ แต้มสามเก็บครับ เอาครับผมพี่น้อง ก็กู้มาเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็มีทั้งหลุด แล้วก็ เบ็ด หักพร้อมครับผม ดวงเบ็ดเนาะครับเนาะ ดวงเบ็ดหักครับผม มันอาจจะเป็น ดวงเบ็ดเก่าแล้วครับผม ก็เลยหัก โอ้น่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะครับเนาะเฮ็ดหักปานนั้นครับ นี่มาหลังนี้มีโตครับผมพี่น้อง โต บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ก็ ใส่สวย ซ้ำโต ซ้ำกัน ครับนี่ครับ ใส่สวยอยู่ฮะ แต้มที่สี่มาแล้วครับผม เก็บครับผม โอ้ครับผมหลังนี่ มีโตอยู่ครับแต่ว่าตายแล้ว ใส่หน่อยครับผมพี่น้อง ตายโคโลเลย เอาไว้นี่ก่อน มาหลังต่อไปครับผมใกล้สุดแล้วพี่น้อง หลังนี้ว่ายังไง เหลือเหยื่อเหลือ ไปหลังต่อไปเบิ่งครับ
หลังนี้ อู้ หลังนี้มีโต มีโต พี่ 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 อู้ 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 ตัวนี้ไซส์สวย ไซส์สวยเลยครับผม พี่น้อง โอ้ย มันตีจน ไอ้ครับผม นี่ไซส์สวยครับ ฮะ ไซส์สวยเลย เอาเก็บครับผม เอาครับพี่น้อง ก็กูมาสุดแล้วครับผม ชมบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับเนาะ นะครับ ตีนสะพานนะครับผม ครับ หลังสุดท้าย เหยื่อเหลือคือเก่า เอาครับผม สำหรับ EP นี้ก็ถือว่าหมานครับผมพี่น้อง ก็บ่ได้กินแห้วนะครับเนาะ ก็ได้ปลานะครับ นะครับผม แต้มของเขา สำหรับเช้านี้ครับผม เมื่อคืนก็ได้ไปสี่แต้มครับผม เช้านี้ก็ได้มา สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หกแต้มนะครับเนาะ พี่น้อง ก็ไซส์บ่ใหญ่ปานใดนะครับผม ก็อาจจะเป็นไซส์ป่นเนาะ ไซส์ทอด ไซส์ อันนี้ไซส์ป่นครับผมพี่น้อง ก็เป็นปลาใหม่ครับผม บ่แม่นปลาเก่านะครับ ปลากำลังใหญ่นะครับผมพี่น้อง เอาครับ สำหรับ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมผู้ติดตามทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวแจม เข้ามาชมคลิปบ่าวแจม ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแจมนำเนาะครับเนาะ ก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ก็ได้มาจากยอดวิวพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาชมบ่าวแจม ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม เอาครับ สำหรับปักเบ็ดใส่เบ็ดของบ่าวแจมเนาะ ก็เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม ผสมขี้กระเดือนนะครับ ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง เอาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจมก็สิขอลา โดยบรรยากาศยามเช้างามๆ เนาะครับเนาะ ตีนสะพานครับผมนี่ นะครับผม ก็มีรถแล่นนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ เอาครับ ก็สิขอลาจบเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ